ครบรอบวันคล้ายวันเกิดปีนี้ของกรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุลอบอุ่นแถมอิ่มบุญเมื่อครอบครัวคุณแม่และน้องๆคนสนิทผู้จัดการ เพื่อนนักแสดงอาทิหญิงเหยิงสรุชาเพชรโรจน์รอนภัทรพลโตอุ่นจ๊ะจ๋าแดนดาวยมาภัยและแฟนคลับมาร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิด สาวกรีนพร้อมกันที่วัดระฆังโคสิตารามโดยร่วมเลี้ยงพระเพลถวายสังฆทานปล่อยปลา นอกจากนี้ยังนำเงินส่วนหนึ่งนอกจากร่วมทำบุญแล้วมอบให้กับโครงการถักบุญร้อยใจเพื่อนำไปสร้างประโยชน์ให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านวังใหญ่จังหวัดนครสวรรค์ โดยรวบรวมได้ยอดจำนวน สี่หมื่นสองพัน บาทและในงานยังมีผู้ใหญ่ใจดีจากร้านแก้วไก่กรอบที่ยกบูธอาหารพร้อมเครื่องดื่มอร่อยมาร่วมทำบุญและเลี้ยงผู้มาร่วมงานเรียกว่ามางานนี้ได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มท้องและอิ่มใจกลับบ้านงานนี้กรีนถึงกับชื่นใจในโอกาสดีๆที่มีครอบครัวเพื่อนแฟนคลับรวมตัวกันทำกิจกรรมดีๆและได้พบปะกันแบบเป็นกันเอง งานนี้เจ้าตัวขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานครั้งนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะโดยเฉพาะครอบครัวคุณแม่น้องๆที่มาร่วมบุญกันขอบคุณเพื่อนแฟนคลับที่มาร่วมบุญและมาเจอกันปลื้มมากชื่นใจมากมากันเยอะมากค่ะนานแล้วเหมือนกันที่เราไม่ได้มารวมตัวกันครบๆแบบนี้นอกจากมาทำบุญแล้วยังได้มาพบปะกันด้วยที่เซอร์ไพรส์มากคือมีรวมตัวแฟนคลับหลายรุ่นมากตั้งแต่รุ่นแรกที่ยังเหนียวแน่นจนมารุ่นล่าสุดขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เป็นกำลังใจกันมาตลอดเรียกว่าเป็นพลังงานบวกๆของกรีนเลยอยากให้อยู่เป็นกำลังใจกันไปนานๆค่ะ นอกจากแฟนคลับกรีนแล้ววันนี้ยังมีแฟนคลับของเพื่อนๆอย่างรอนหญิงหญิงจ๊ะจ๋าซึ่งน่ารักมากๆมาร่วมทำบุญด้วยกันขอบคุณมากทั้งเพื่อนทั้งแฟนคลับขอบคุณที่ support และเป็นกำลังใจที่ดีให้กรีนค่ะ อัษฎาพรสิริวัฒนกุลชื่อเล่นกรีนหรือกรีน เอ เอฟ ห้า เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง การศึกษาชั้นประถมศึกษาจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ระดับปริญญาตรีคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบหลักสูตรศิลปบัณฑิตสาขาการออกแบบภายในจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ จบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และระดับปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือใช้เวลาเรียนทั้งสิ้นสองปี จบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการรับสมัครเวทีประกวดเรียลลิตี้เกมโชว์ True Academy Fantasia ซีซั่น ห้า รหัส วี สิบหก ได้รองชนะเลิศอันดับ ห้า ที่ หก ต่อมาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลงานละครเรื่องแรกหอบรักมาห่มป่าตามมาด้วยหยกเลือดมังกรคีตโลกา ต่อมาได้รับบทปัทมาในละครเรื่องแถมกับปูนและผลงานละครอื่นๆอีกมากมายทำให้กรีนเป็นนางเอกมีฝีมือทางด้านการแสดงที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยมีลูกพี่ลูกน้องในวงการบันเทิงคือธนเวชสิริวัฒนกุลชีวิตส่วนตัวเคยคบหาดูใจกับธันวาสุริยจักรและร่วมหุ้นทำธุรกิจร้านอาหาร ปัจจุบันปิดกิจการแล้วปัจจุบันกรีน อัษฎาพรมีช่อง YouTube Channel ของตัวเองว่า On Green Official สำหรับลงคลิปร้องเพลง cover